สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์ สวนเกษตรผสมผสานปลูกด้วยใจไร้สารพิษใกล้ชิดธรรมชาติครับ วันนี้นะครับบ้านสวนคุณกรณ์พามารู้จักกับพืชสวนครัวนะครับ แล้วก็เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นคนอีสานนะครับ จะใช้ตัวผักตัวนี้เนี่ยนำมาประกอบอาหารหลากหลายอย่างเลยนะครับ ผักชนิดนี้นะครับมีชื่อว่าแมงลักครับ คนอีสานเรียกว่าผักอีตู่นั่นเองครับ แมงลัก เป็นพืชล้มลุกในสกุลกระเพราโหระพา แมงลักมีใบเล็ก สีอ่อน บอบบาง ช้ำง่าย และเหี่ยวง่ายกว่า ชื่อสามัญเดิมเรียกกันว่า Hairy Basil คำว่า Hairy แปลว่าผมหงอก โดยนำมาจากลักษณะที่มีขนอ่อนสีขาวๆ บริเวณก้านใบและยอดอ่อน ต่อมาก็เปลี่ยนมาเรียกว่า Lemon Basil ตามลักษณะกลิ่นที่คล้ายส้ม มะนาว ส่วนแมงลักสอนแดงของไทยเรียกว่า Thai Lemon Basil แมงลักนำไปใช้ได้ทั้งใบและเมล็ด ใบมีกลิ่นฉุน ใช้ประกอบอาหารเช่นเดียวกับกระเพราและโหระพา ส่วนมากจะใช้รับประทานกับขนมจีน หรือใส่เครื่องแกงต่างๆ ส่วนเมล็ดแมงลักใช้ทำเป็นขนมอื่นๆได้ นอกจากนี้เมล็ดแมงลักนำมาทำเป็นยาระบายและอาหารเสริมลดความอ้วนได้ แมงลักในประเทศไทยนั้นมีสอนแดงเป็นสายพันธุ์หลักเพียงสายพันธุ์เดียว ที่เหลือเป็นพันธุ์ผสมบ้าง พันธุ์ทางบ้าง ลักษณะของพันธุ์สอนแดงที่ดีนั้น ใบต้องใหญ่พอดิบพอดี ไม่เล็กจนแคระแกร็น ดอกสีขาวเป็นชั้นๆ คล้ายฉัตร การใช้ประโยชน์ แมงลัก ใบ ใช้เป็นส่วนผสมในอาหาร เช่น ห่อหมก แกงเลียง อ่อม แกงคั่ว ขนมจีนน้ำยา แกงหน่อไม้ พบมากในอาหารอีสาน เมล็ด สามารถแช่น้ำให้พอง ใช้ทำขนม หรือรับประทานกับน้ำแข็งใส ไอศกรีม ใบ มีฤทธิ์ขับลมในลำไส้ แก้ท้องอืด ช่วยย่อยอาหาร เมล็ด ช่วยย่อยอาหาร เป็นยาระบาย สกัดน้ำมันหอมระเหยจากใบ ไปใช้ในอุตสาหกรรมสบู่ และเครื่องสำอาง กิ่งและใบ ทุบแล้ววางไว้ในเล้าไก่ ช่วยไล่ไรตัวเล็กๆได้ การปลูกเลี้ยง สามารถปลูกได้โดยใช้กิ่งปักชำ หรือใช้เมล็ดเพาะเป็นต้นกล้าแล้วย้ายปลูก เมื่อเมล็ดงอกขึ้นมาได้อายุหนึ่งเดือน ให้ลงแปลงที่เตรียมดินไว้ ระยะระหว่างต้น และระยะระหว่างแถว สี่สิบ เซนติเมตร แต่ถ้าเมื่อถอนขึ้นมาก่อนนำไปปลูกลงดิน ต้องตัดยอดทิ้งก่อน หรืออาจตัดออกครึ่งต้นก็ได้ ถ้าจะให้ดียิ่งควรตัดแต่งรากด้วย เพราะแมงลักที่ตัดแต่ง รากจะงอกงามกว่า แต่ทั้งนี้เวลานำไปปลูกต้องรดน้ำด้วย ใช้หลุม หลุมละ สองถึงสาม ต้น เมื่อต้นแมงลักเติบโต กิ่งก้านใบจะคลุมถึงกันหมด การเลือกพื้นที่ปลูก แมงลักเป็นพืชล้มลุกที่มีอายุเฉลี่ย หนึ่งถึงสอง ปี ปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บเกี่ยวได้เรื่อยๆ ทุกๆ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน การเลือกพื้นที่ปลูกควรเป็นที่ดอน แต่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ สามารถนำมาใช้รดได้สะดวก ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขัง ปกติสามารถขึ้นได้ดีในดินทุกชนิด แต่แมงลักจะชอบดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ร่วนซุย ระบายน้ำดี และปลอดจากลมแรง การเตรียมดิน ไถดินให้ลึก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ตากดินไว้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ แล้วย่อยให้ดินละเอียด หว่านปูนขาวในอัตรา หนึ่งร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ใส่ปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอก อัตรา สองพัน กิโลกรัมต่อไร่ ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 อัตรา สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ คลุกเคล้าให้ทั่วแล้วยกแปลงให้สูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร การดูแลรักษา ควรให้น้ำสม่ำเสมอวันละหนึ่งครั้ง ใส่ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หลังเพาะกล้าได้ เจ็ด วัน และครั้งที่สอง ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 หรือ ยี่สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ในอัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หลังจากครั้งแรก สิบห้า วัน การเก็บเกี่ยว ใช้มีดตัดกิ่งที่เจริญเติบโตเต็มที่ มัด แล้วนำไปจำหน่าย สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายครั้ง แต่ถ้ายังไม่มีผู้รับซื้อเกษตรกรสามารถชะลอการเก็บเกี่ยวออกไป ได้โดยการเด็ดยอดที่มีดอกทิ้ง จนถึงระยะเวลา เจ็ดถึงแปด เดือน หลังจากนั้นผลผลิตจะลดลงเรื่อยๆ เกษตรกรจึงควรทำการถอนทิ้งเพื่อปลูกใหม่ ประโยชน์ทางยาของแมงลัก ใบ รสหอมร้อน เป็นยาขับลม ขับเหงื่อ แก้ไอ แก้โรคเกี่ยวกับลำไส้ ใช้อมบ้วนปากเพื่อบรรเทาอาการปวดฟัน ใช้ใบสด โขลกให้ละเอียด คั้นเอาน้ำดื่มเป็นยาแก้หวัดในเด็ก แก้หลอดลมอักเสบ แก้ท้องร่วง โขลกเป็นยาพอก แก้โรคผิวหนังทุกชนิด ลำต้น รสร้อน ใช้ลำต้มต้ม เอาเป็นน้ำดื่ม เป็นยาแก้ไข้ ขับลม ขับเหงื่อ และโรคทางเดินอาหาร เมล็ด รสหอมร้อน แช่น้ำให้พองเต็มที่ รับประทานเป็นยาระบาย ทำให้ถ่ายอุจจาระสะดวก ช่วยดูดซึมน้ำตาลในเส้นเลือด ช่วยเร่งการขับถ่าย เป็นยาลดความอ้วน ยาบำรุง ขับปัสสาวะ และนี่ก็คือประโยชน์ดีๆของแมงลักหรือที่คนอีสานเรียกกันว่าผักอีตู่นั่นเองนะครับ สามารถที่จะประกอบอาหารได้และยังมีสรรพคุณทางยาอีกด้วยครับ เพื่อนๆสามารถที่จะหาเมล็ดหรือว่าหาต้นอ่อนนะครับ มาปลูกกันในสวนได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์เพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับรวมไปถึงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้ที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์ และสามารถเข้าชมผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราได้ในช่องทางของ Lazada Shopee และ TikTok ขอบพระคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ